ยา aspirin ควรจะต้องทานทุกคนหรือเปล่า พอดีมีคนไข้ที่เป็นโรคไตค่ะระยะสามบอกว่ากิน aspirin ทุกวันเลยอะควรปรึกษาแพทย์ไหมเพราะว่าเป็นเบาหวานด้วยเขาอาจจะกังวลเรื่องว่ามันทำให้ไตเสื่อมหรือเปล่า aspirin มันจะแบ่งเป็นสองขนาดค่ะ ขนาดที่เกี่ยวกับเรื่องลดปวดเราจะใช้ขนาดสูงหน่อย สามร้อยยี่สิบห้า ถึงประมาณ หกร้อย กว่า อันนี้อันตรายทั้งเรื่องกระเพาะเรื่องไตเนาะ ส่วน aspirin ขนาดต่ำอันนี้ก็ยังมีผลในกระเพาะอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีกำหนดแนวทางมาใหม่ว่า ทุกคนไม่จำเป็นต้องกิน aspirin เพื่อป้องกันลิ่มเลือดอุดตัน ควรจะกินในกลุ่มที่มีความจำเป็นเท่านั้น มาฟังกันนะว่ากลุ่มที่มีความจำเป็นคือใครบ้าง แต่ก่อนจะไปกลุ่มที่มีความจำเป็นกลุ่มที่ระวังดีกว่า คนที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีภาวะเลือดออกในกระเพาะ หรือมีภาวะเลือดออกในสมองเงี้ยต้องเอ๊ะ คนหมอเขาเดี๋ยวนี้เขาจะเอ๊ะแล้วเขามักจะไม่ให้ก่อนเพราะมันเพิ่มความเสี่ยงให้กับคนไข้ ส่วนคนไข้ที่มีความเสี่ยงสูงที่ควรจะต้องกิน aspirin คือกลุ่มไหนบ้าง คือกลุ่มที่มีอายุในช่วงแบบ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ แล้วก็มีความเสี่ยงสูงในเกิดเรื่องของ heart attack หรือพวก stroke พวกริ่มเลือดอุดตันนะคะ กลุ่มที่ทำบายพาสเนาะผ่าตัดบายพาส กลุ่มที่ใส่ stent หรือคนที่มีปัญหาเรื่องแบบโรคหลอดเลือด coronary อย่างเงี้ยค่ะ โดยปกติคุณหมอเขาจะค่อนข้างแบบพิจารณาถี่ถ้วนอีกทีก่อนที่จะให้กิน aspirin เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจว่า เอ๊ะทำไมหมอถึงให้เราเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า หนึ่ง เราสามารถนะคะ สอบถามคุณหมอได้ ถ้าใครที่เป็น stroke มาก่อน เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะให้ป้องกันไว้ แต่กลุ่มที่ยังไม่เคยเป็น แต่มีโรคร่วมอื่นๆ คุณหมอเขาจะประเมินค่ะ ระดับความเสี่ยง แล้วก็ดูความคุ้มค่าในการกินของเราว่าควรกินหรือไม่ควรกินค่ะ